欢迎大家跟老师一起学习汉语。ยินดีต้อนรับทุกคนเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือที่ช่องเรียนจีน by เหล่าซือไม้ด้วยนะคะ
สระและวรรณยุกต์พินอินในภาษาจีน 韵母 韵母 สระ สระในภาษาจีนมีทั้งหมด สามสิบหก เสียง แบ่งออกเป็นสระเดี่ยว หก เสียง และสระผสม สามสิบ เสียงค่ะ 单韵母 单韵母 สระเดี่ยว สระเดี่ยวมี หก เสียง เริ่มจากเสียงที่หนึ่งคือสระ อา อา เสียงที่สอง โอ โอ เอ เอ อี อี อู อู อี อี เรามาทบทวนสระเดี่ยวในภาษาจีนทั้งหกเสียงใหม่อีกรอบนะคะ อา โอ เอ อี อู อี ช่วง韵母 ช่วง韵母 สระผสม สระผสมเกิดจากการนำสระเดี่ยวทั้งหกตัวในภาษาจีนมารวมกัน จนเกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมา เรียกว่าสระผสม ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบ เสียงค่ะ เริ่มจากเสียงที่หนึ่งคือสระ I I เสียงที่สองคือสระ เอา เอา อาน อาน อัง อัง อง อง โอ โอ เอย เอย เอิน เอิน อึง อึง เออ เออ เอีย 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 ยว เอียว เอีย เอีย อิว อิว เอียน เอียน เอียง เอียง อิน อิน อิง อิง ยง ยง วา วา อัว อัว อุย อุย วาย วาย อวน อวน อุน อุน อวง อวง เวิง เวิง เย เย เวียน เวียน วิน วิน 声调声调 วรรณยุกต์ เราจะมาดูเรื่องวรรณยุกต์กันต่อนะคะ วรรณยุกต์ในภาษาจีนจะแบ่งออกเป็น ห้า รูป แต่มี สี่ เสียงค่ะ เริ่มจากเสียงที่หนึ่ง จะมีเครื่องหมายทางด้านซ้ายมือเป็นเส้นแนวนอน ซึ่งจะเทียบได้กับเสียงสามัญในภาษาไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปัว อา ปา ปา เสียงที่สอง เทียบได้กับเสียงจัตวาในภาษาไทยค่ะ ตัวอย่างพินอินจะเป็นคำเดิม คือคำว่าปัว อา ปา แต่เปลี่ยนเสียงเครื่องหมายวรรณยุกต์เป็นเสียงที่สอง ก็คือเสียงของจัตวา ซึ่งจะออกเสียงว่า ป๋า ป๋า เสียงที่สาม คือเสียงของไม้เอกในภาษาไทย อ่านว่า ป๋า ป๋า เสียงที่สี่ คือเสียงของไม้โท อ่านว่า ปะ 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 และรูปที่ห้า จะไม่มีเสียงค่ะ แต่เวลาออกเสียงจะมีน้ำหนักเบา แล้วก็ให้ออกเสียงสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ปะ ปะ เรามาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์พินอินจีนพร้อมกันนะคะ โดยเหล่าซือจะสรุปเนื้อหาให้เด็กๆเข้าใจอีกรอบนะคะ โดยเสียงวรรณยุกต์นะคะจะมีทั้งหมด ห้า รูป นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเสียงวรรณยุกต์ สี่ เสียง เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ ตัวที่ห้าไม่มีเสียงนะคะ เสียงที่หนึ่งคือเสียงสามัญ อ่านว่า มา มา เสียงที่สอง เสียงจัตวา อ่านว่า หมา หมา เสียงที่สาม ไม้เอก หมา หมา สี่ ไม้โท มา มา และห้า ไม่มีเสียง ออกเสียงสั้นๆ มา มา เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันทั้งหมดอีกรอบนะคะ มา หมา หมา มา มา คำต่อไปเรามาผันพร้อมกันเลยนะคะ ตี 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 ติ ติ อีกรอบค่ะ ตี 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 ติ ติ เปย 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 ทัว ถัว ถั่ว ทั่ว ถั่ว ทั่ว ถัว ถั่ว ทั่ว ถั่ว
เหล่าชื่อไม้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆทุกคน และอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆกันด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเหล่าซือด้วยนะคะเสี่ยเสี่ย你们的观看ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ再见。